สวัสดีครับ ก็อีกมุมหนึ่งของร้าน เจ เจมส์ จันนะครับ เราได้ ประกาศขายพลอยทาง YouTube ทาง Google ทาง Facebook เราก็อยากจะให้ ท่านผู้ชมได้เห็นตัวเรานะครับ ว่าหน้าตาเราเป็นอย่างไร ก็เลยถ่ายคลิป ไปเรื่อยๆ เพื่อ ให้ท่านได้คุ้นหน้าคุ้นตาในYouTube นะครับ เปิดไปก็เจอเราเพื่อสร้างความคุ้นเคย เพื่อสร้างมนุษยสัมพันธ์นะครับ ว่า เราประกาศตัวอย่าง ตรงไปตรงมาคือไม่ปิดบังซ่อนเร้นว่า เราขายพลอยจริง เราก็กล้าที่จะ นั่งคุยนะครับ นั่งคุย เพราะว่าไปเจอในท้องตลาดเจอตามที่ต่างๆ ก็หน้าตาอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้ แต่งหน้าแต่งอะไรนะครับ ก็เหมือน ที่เราอยู่ใน YouTube เหมือนคนที่ท่านที่เดินทางมาหาเราเนี่ย พอเห็นหน้าบอกพอไปรับเนี่ยบอกใจใช่เลยไม่ต้อง ไปยิงโทรศัพท์ พอมอง เห็นก็พบเขาบอกใช่เลยใน YouTube หรือเห็นหน้าเด็กดำที่ผมเอามาประกาศ นะครับ เขาก็บอก เด็กดำโดคนนี้อยู่ใน YouTube เห็นปั๊บก็รู้ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งอะไร หน้าตาจริงๆครับ เราไม่ได้มาแต่งหลอกว่า หน้าตาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เห็นภาพหล่อแต่ตัวจริงไม่หล่อหล่อทั้งตัวจริงตัวปลอม <laughs> หล่อทั้ง ในภาพอันนี้พูดเล่นนะครับ คือหน้าตาเหมือนกันนะครับใน YouTube กับ ตัวจริงนะครับ อันนี้เป็นสังขารนะครับ คือเรา ก็อายุสมวัยนะครับ หน้าตาก็ เป็นไปตามวัยครับ วัยหนุ่มก็หน้าตาเด็กหน่อย วัยที่เริ่มเป็นกลางคนก็จะเริ่มหน้าตาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น หน้าตาผู้ใหญ่ขึ้น ว่ามันจะมีหล่ออย่างเด็ก หล่ออย่างวัยรุ่น หล่ออย่างคนมีอายุ หรือหล่ออย่างคนแก่ บางคนแก่แล้วยังหล่อนะครับ คือเรียกว่าทิ้งความหล่อ ยังคงความหล่อไว้ว่าสมัยหนุ่มๆวัยรุ่นเนี่ยคงจะหล่อ เพราะว่าตอนแก่ยังหน้าตาดี ยังหน้าตาดูดี ลักษณะ ใบหน้ายังคงความหล่อ อะไรไว้นะครับ คือความจริงแล้วรูปร่างหน้าตาหล่อเนี่ยก็คือเป็นส่วนประกอบเอง แต่จิตใจ ถ้าหน้าตาดีแล้วจิตใจไม่ดีมันก็หมดราคา เรียกว่าหมดราคานะครับ คือหน้าตาเกลี้ยงเกลาผิวดำแต่เกลี้ยงเกลาแล้วอัธยาศัยไมตรีดีนี่ก็ดูน่าเข้าใกล้ครับ แต่คนสวยคนหล่อแล้วท่าทางหยิ่งท่าทางไม่มี มนุษยสัมพันธ์ไมตรี มันก็ไม่อยากเข้าใกล้นะครับคือเขาเรียกว่าเกี่ยวกับ การแสดงออก ถ้าลักษณะไม่ดีแต่การแสดงออกเหมือนดาราบางคนเนี่ยอ้วนก็อ้วนสูงก็สูงผอมก็ผอมแต่เขามีลักษณะ ความเป็นตัวของเขามีความสามารถเรียกมีความสามารถ ครับ อ้วนก็อ้วนดำก็ดำหน้าตาไม่ดีแต่ก็ออกโทรทัศน์ทุกวันจัดรายการได้ทุกวันบางคนก็เสียงแหบแห้ง พูดแทบจะไม่มีเสียงแต่ก็จัดรายการได้ คือว่า ทุกวันนี้เขาไม่ได้ต้องมาสรรหาว่าหน้าตาหล่อจะเป็นดาราถึงจะเป็นดาราลักษณะเสียงดีถึงจะเป็นดาราคือเขาดูความสามารถดู บุคลิกมากกว่าที่จะไปดู หน้าตาแต่หน้าตาก็เป็นส่วนแต่ไม่เน้นแล้วตอนนี้ไม่เน้นหน้าตาแล้วเน้นความสามารถนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมอยากจะเป็นดาราจะตาย ตอนหนุ่มเนี่ยส่งภาพไปให้ค่ายต่างๆ ก็ หน้าตาเราไม่ได้เป็นคมเข้มมันก็เป็นไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เรามี YouTube แล้วเราถ่ายเองเลย <laughs> เราไม่ต้องไปติดต่อบริษัทดารามาหรอกเราอาจจะอยากจะทำรายการเราก็ทำอยากจะพูดอยากจะโผล่หน้าอยากจะให้คนเห็นเยอะๆอยากจะดังเราก็จับกล้องถ่ายทุกวันทุกวันเดี๋ยวคนก็เห็นเยอะนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มมีธุรกิจมีขายพลอยใน YouTube แล้วก็มีเกี่ยวกับให้ความรู้กับสังคมกับคนทั่วไปนะครับ ก็ต่อไปก็คนก็จะเห็นหน้าคุ้นๆมีปัญหาอะไรก็โทรมาปรึกษา มาคุย เมื่อคนรู้จักเยอะตอนนี้ก็ไปหลายจังหวัดไปต่างประเทศก็ไปมาแล้วกัมพูชายังคุยได้ว่าต่างประเทศไปแล้วคือถึงจะเป็นเขมรหรือกัมพูชาก็ยังขึ้นชื่อว่าได้ไปมาแล้วแล้วต่างจังหวัดก็ไปนะครับ วันนี้เรานั่งคุยเรื่องทั่วไปนะครับ บางคนว่าเอ๊ะทำไมขายพลอย แต่มาคุยอะไร มันคล้ายๆว่าเรา ทำแบบ สไตล์เรานะครับ บางคนขายพลอยแต่ก็คุยแต่พลอย นี่เราขายพลอยเสร็จแล้วเราก็มีบรรยากาศมานั่งคุย หรือให้ความรู้ คุยเล่นเผื่อคนอยากจะฟังแบบ เหงาๆอยากจะเปิดเข้ามาฟังเราพูดหรือบางคนรำคาญก็ปิดไปแค่นี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไม่ได้สร้างความรำคาญและรบกวนให้ใคร แต่ถ้ายินดีที่จะแนะนำใครมีปัญหามีความทุกข์กายทุกข์ใจ พอไม่มีเพื่อนคุยก็เราก็คุยได้นะครับคุยให้ ความกระจ่างบางเรื่องที่เรามีประสบการณ์เราก็จะคุย บางเรื่องที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ เราก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดนะครับไม่ใช่เรียนแล้วเก็บไว้ มันก็ไม่เป็นประโยชน์กับคนทั่วไปเป็นประโยชน์แก่คนของเราคนเดียวแต่เพียงผู้เดียวหรือเป็นประโยชน์แก่เพราะกลุ่มเล็กๆหรือว่าแค่ครอบครัว นี่ เราอยู่ในสังคมนะครับอยู่ได้เพราะสังคมเวลาเราเจ็บป่วยมีปัญหาเนี่ยคนรอบข้างก็จะช่วยเราแต่ถ้าเราดีๆเนี่ยเราก็น่าจะคิดว่าเอ๊ะเราจะให้อะไรกับสังคม เราจะให้อะไรกับ คนรอบข้างที่พอจะช่วยเหลือเขาได้ อันนี้ผมว่าไม่ต้องรอว่าเอ้ยเขามาช่วยเราเวลาเราไม่สบายหรือมีปัญหาเราเกรงใจเขาแต่เราให้เขาก่อน แล้วเวลาเรามีปัญหาเนี่ย เขามาช่วยเราเราก็ไม่ต้องไปเขินอายหรือว่าเกรงใจเพราะเราให้เขาก่อนแล้วแต่ถ้าเรายังไม่แสดงออกให้เลยเนี่ย เวลาเขามาช่วยเรามาให้น้ำใจให้กำลังใจเราเนี่ยเราจะเขินอายเพราะเราไม่เคยคิดจะให้เขาแต่เราคิดให้คนรอบข้างแล้วเวลามีปัญหาเนี่ยเขาบอกเป็นเรื่องปกติสมัยก่อน ท่านก็ให้ความดูแลให้ความช่วยเหลือเรา แล้วถ้า มีปัญหาเราก็ต้อง ดูแลให้ความช่วยเหลือเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นการตอบแทนบุญคุณหรือว่าอะไรมันเป็นสิ่งเหตุและผล ถ้าคนไหนให้ความช่วยเหลือแล้วให้ความดูแลแล้วถ้าเขาไม่มาใส่ใจเวลาเรา มีปัญหาก็ไม่ต้องไปเครียดเพราะว่าเราทำหน้าที่แล้วเขาไม่ทำหน้าที่ตอบก็ได้เห็นน้ำใจ ก็ได้เห็นน้ำใจจากคนรอบข้างได้เห็นการแสดงออกเราก็รู้ว่าคนนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็มนุษย์ก็นานาจิตตัง แล้วก็นานาความคิดหรือว่าบางคนก็ไม่เอาใครเลยจะรับอย่างเดียวจะช่วยก็ไม่ถึงเวลาจะช่วยเหลือหรือว่าขอความช่วยเหลือนี่จะไม่สนใจแต่จะขอให้คนอื่นช่วยอย่างเดียวอันนี้ก็ได้วัด ความมีน้ำใจ แล้วก็ได้ดูนิสัยว่าคนนี้ จิตใจเป็นพระโพธิสัตว์เมตตาที่จะอยากจะช่วยเหลือใครไหมมีจิตใจที่ดีไหมก็ดูจากสถานการณ์นะครับ คนเราเนี่ยศึกษาจาก การกระทำ ยามคับขันเขาบอกถึงจะมี นักรบผู้กล้าประเภทไหนมีสงครามจะรู้ว่ามีนักรบผู้กล้าเหมือนพระเจ้าตากสินพระนเรศวร มีหลายพระองค์พระศรีสุริโยไทยผู้หญิงที่ มีความกล้าหาญพระเจ้าตากสินถึงจะเป็นคนจีนเชื้อจีนแต่ถึงประเทศ กรุงศรีอยุธยาประเทศสยามมีปัญหา ท่านก็ไม่กลัวตายแล้วก็ประกาศลั่นว่าทำการศึกครั้งนี้ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อ ชาวสยามชาวกรุงศรีอยุธยา ประกาศแล้วก็ลุยสุดท้ายก็เทพยดาก็รับรู้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเรามีความคิดเป็นใหญ่แอบแฝง เนี่ยเวลาทำอะไรแล้วมันก็ถ้าได้ผลประโยชน์ฉันถึงจะทำไม่ได้ผลประโยชน์จะไม่ทำมันก็เลยไม่มีพลัง รอบข้างมาช่วยเหลือหรือพลังที่เรา ออกมาเนี่ยมันไม่เต็มที่เพราะว่ากากากลัวหรือกักกักว่าเอ๊ะทำเสร็จแล้วคนจะเห็นความดีไหม เขาจะให้รางวัลไหม อย่างเงี้ยทำแล้วมันไม่ได้เต็มที่ เดี๋ยวเราทำออกมาเต็มที่ศักยภาพของเราเนี่ยคนก็จะเห็นผลงานของเราเองบางคนเนี่ยชอบต่อรองจะให้ทำนู่นมีอะไรเป็นค่าตอบแทนมีอะไรเป็นรางวัล ความจริงเราทำแล้วเนี่ยคนก็จะเห็น คุณค่าของเราเอง แล้วรางวัลมันจะมาเองความชื่นชมจะมาเองแต่ยังไม่ทันทำอะไรถามแล้วแสดงว่าคนนั้น ไม่มีศักยภาพไม่มีความ ดีในตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองนะครับวันนี้เราออกมาคุยว่าเรา ถึงจะอยู่ในต่างจังหวัดนะครับแต่คนทั่วโลกก็เห็นเราก็สามารถที่จะ รู้จักเราได้เพราะสื่ออินเทอร์เน็ตถึงว่าไงว่า เราออกไปเนี่ยอย่างผมเนี่ยต้องขอบคุณ YouTube ขอบคุณ Google ขอบคุณผู้ชม ขอบคุณผู้ที่แนะนำหลายๆอย่างคือเรามีอะไรอะ เราอยู่ในโลกนี้เนี่ยไม่ใช่เราเก่งถ้าไม่มีสื่ออยู่ Google YouTube หรือว่าผู้ชมเราก็ ไม่มีใครรู้จักนะครับทีนี้ผู้ผมยังสำนึกเสมอว่าที่เราก้าวมาขณะนี้ระดับหนึ่งก็พอใจนะครับแล้วก็ขอบคุณสื่อต่างๆที่ก็ให้เราได้มีโอกาสได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพราะกว่าเขาจะทำเป็น รูปเว็บขึ้นมา ถึงจะเป็นการค้าเขาก็ต้องใช้ทุนใช้ความคิดอันนี้ก็ขอขอบคุณ ตลอดนะครับเราก็ไม่ลืมนะครับเราก็ไม่ลืมและสิ่งที่เราออกมาเนี่ยเราพยายามใช้สื่อของเขา สร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับสังคม เป็นบุญเป็นกุศลและบุญกุศลนี้จะตกไปถึง สื่อคืออย่าง Google ให้เราออกอย่าง YouTube ให้เราออกหรืออย่างผู้สนับสนุนเนี่ย ก็จะได้มีส่วนนะครับเพราะวันหน้าผมก็จะทำโครงการไปเรื่อยๆถ้าประสบความสำเร็จอย่างที่ ใฝ่ฝันไว้ฝันอัน ความตั้งใจคืออยากจะทำงานให้กับสังคมช่วยเหลือคนป่วยกายป่วยใจเท่าที่จะช่วยได้สงเคราะห์คนที่จะ สงเคราะห์ได้ตามปณิธานของพระพุทธพระโพธิสัตว์ วันนี้ก็ความในใจคือก่อนจะเริ่มถ่ายพลอยหรือทำงานเนี่ย เราก็ยังพบปะหน้าตา ถึงท่านอาจจะแอบมองอยู่ ก็ขอทักทายนะครับทั้งคนหนุ่มคนสาวคนแก่คนเฒ่า คนเด็กนะครับเราก็ขอ ผูกมิตรสัมพันธ์ ผูกบุญสัมพันธ์นะครับก็โทรมาคุยได้นะครับปรึกษาอะไรได้เหมือนพี่เหมือนน้องนะครับถึงอยู่ต่างแดนต่างจังหวัด ต่างประเทศ เราก็ฟังจากที่ผมพูดเนี่ยว่าก็ได้รู้เลยว่าผมเป็นลักษณะคนอย่างไรเปิดเผย อยากจะช่วยเหลือถ้าจะเรื่องเงินนี่ต้องอะไรครับบอกออกตัวก่อนเงินก็ไม่มีให้ที่จะช่วยเหลือมากคือตอนนี้ก็ต้องหาเงินเพื่อจะทำประโยชน์ให้กับสังคมต้องเป็นต้นทุนนะครับ ความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยคุยได้เพราะว่าเรื่องความรู้เรื่องประสบการณ์ถ้าเรา ไม่มีหรือไม่พอผมก็จะไปถามผู้รู้ถามอาจารย์มาตอบได้นะครับ คือก็มีความตั้งใจถ้าถามแล้วปัญหาแล้ว มันไม่คุ้นหรือว่าตอบท่านไม่ได้ผมก็จะไปถามอาจารย์ถามผู้รู้ไปปรึกษาว่า คนนี้เขามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้จะแก้ยังไงเดี๋ยวเราจะหาคำถามหาคำตอบมาให้ เราก็พยายามจะช่วยให้คนสบายใจ เนี่ยวันนี้ก็คือ เป็นเรื่อง ที่ว่าสังคม ของเราทุกวันนี้ จะแล้งน้ำใจเพราะว่า ทุกวันนี้ต้องแข่งขันนะ ยิ่งอยู่เมืองหลวง ความเจริญ ต้องวิ่งขึ้นรถก็ต้องวิ่งแข่งกัน ไปทำอะไรกินข้าวก็ต้องแข่งกันต่อคิว มันความแข่งขันเนี่ยมันทำให้คนแล้งน้ำใจเพราะว่าทุกคนก็ต้อง มีเวลาจำกัดทุกคนก็ต้องรีบเร่ง แต่ผมว่าออกมาอยู่ตามเมืองเล็กๆอย่างผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าดี เนี่ยนี่อยู่ในตัวเมืองรถเริ่มแน่นแล้วผมบอกเบื่อแล้วกว่าจะออกไฟแดงติดไฟแดงที 3-4 ไฟแดงโอ้บอกอย่างนี้ มันทำให้เรา มองความแออัดแล้วมันเราหนีดีกว่าหนีความเจริญ สมัยเด็กๆนี่โอ้อยากจะมาอยู่แปดริ้วบ้านผมอยู่แปดริ้วอยู่ในสวนอยู่ในคลอง แล้ว ผมว่าเห็นคนกรุงเทพเพราะว่ามีความเจริญอย่างนี้อยากจะมาอยู่เมืองหลวงพอไปอยู่โอ้โหร้อนทรมาน ไปทำงานอยู่ไปช่วยญาติทำพลอยทำอะไรในแถวสาธุประดิษฐ์อ่ะเรียกว่าสาทรอ่ะนั่งรถจากเอกมัยก็ลงผ่าน สีลม มาสาธุประดิษฐ์มาสาทรอะไรเนี่ย มันร้อนนะครับอยู่ในห้อง มันร้อน อยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนบอก พอออกมาก็เพลีย พอกลับมาบ้านเอา กระดาษทิชชู่เช็ด เรียกว่าขออภัยใช้จมูกโอ้โหมันควันอ่ะ มันเป็นควันเขม่าอ่ะบอกโอ้อย่างนี้ตายปอดพังเลยอยู่นานๆยังเห็นคนอยู่ในนั้นนานๆบอกโอ้ สุขภาพเนาะ เพราะว่าปอดคนเราเนี่ยถอดมาล้างไม่ได้เหมือนไอ้หม้อกรอง รถยนต์น่ะ ไปนานๆยังดำใช้นานๆยังดำต้องเอามาเป่าฝุ่นเป่าอะไร แล้วคนเราเนี่ยมันถอดไม่ได้อะแล้วคิดดูว่าสุขภาพคนเราก็เลยเป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะถึงว่าไงว่า อากาศดีอาหารดี สุขภาพดี มันก็เป็นผลให้เราอายุยืนมีจิตใจดีนะครับผมถึงว่า ผมอยู่ต่างจังหวัดผมความรู้สึกว่าช่วงนี้ผมก็สบายสบายก็อยากจะส่งเสียงมาให้คนอยู่ในเมืองใหญ่ๆเมืองหลวงที่แข่งขันเนี่ย ได้เป็นกำลังใจ ได้เป็นเพื่อนนะบางทีอยู่ กับคนรอบข้างบางทีกับเหงาเพราะว่ามันหาคนรอบข้างที่จริงใจ ที่มาสนใจเราเนี่ย มันไม่มีบางครั้งเนี่ยเราอยู่กับคน มากๆบางทีก็แล้วว่าวุ่นวายบางทีก็แล้วว่าเหงา แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวบางครั้งแล้วมันก็เหงาแต่บางครั้งก็แล้วแบบเพลินดีเนี่ยอย่าง ผมอยู่ว่างๆเนี่ยอยู่คนเดียวในห้องพระผมก็นั่งพูดไปเรื่อยๆครับ ผมก็นั่งพูด มันเหมือนว่า ผมพูดอยู่คนเดียว แต่ มีคนจ้องมองเป็นไม่รู้กี่สิบคนหรือเป็นร้อยเป็นพันอะไรในวันหน้านะครับ เราก็ใส่ไว้ใน YouTube ก็เราไม่เอาออกนะจนฝ่าย YouTube เขาจะรำคาญ เรา แต่ที่จะเป็นประโยชน์ได้ก็น่าจะติดตามแล้วก็ ขอความอนุเคราะห์ ให้เราอยู่ในนี้ตลอดไป ถ้าเห็นว่าเรายังทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ เข้ามาแล้วไม่รก เรียกว่าทำให้หน้าเว็บของท่านไม่รกเขาเรียกอะไรอ่ะ ข้อมูลของ ไม่เต็มนะ ผมก็ฝากไว้ เรื่อยๆก็พยายามจะหาวันหน้าอาจจะหาคำสอนดีๆที่เราศึกษามาจาก อาจารย์จากนักปราชญ์มาเล่ามาคุยมาอ่านให้ฟังบางท่านไม่มีเวลาอ่านไม่มีเวลาศึกษา บางทีมาฟังแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ นักบวช แต่เราก็ทำประโยชน์ได้คือไม่ใช่อาจารย์ เราก็สามารถ ให้ความรู้ให้ข้อมูลได้ถึงเรายังทำไม่ดีพอตัวเองยังไม่ดี ถึงขั้น ระดับขั้น ได้ขั้นเราก็ตั้งใจทำ สิ่งที่ ได้เรียนได้รู้มาเท่าที่ทำได้และให้ข้อมูลที่ได้เรียนได้รู้มาเท่าที่ให้ได้เดี๋ยวมันก็จะ บารมีหรือผลบุญมันก็จะทำให้เต็มเองถ้ารอให้ เราบำเพ็ญดีเราจิตใจดี จริงๆอ่ะมันไม่รู้วันไหน จะรู้อีกทีก็ ใกล้เข้าโรงแล้ว มาพูดไม่มีแรงพูดแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังมีแรงพูด <laughs> ยังมีแรงพูดบางคนบอกฉันยังไม่ดีพอเลยไม่กล้าพูดให้ใครฟังไม่กล้าไปแนะนำใคร แต่ พูดให้ฟังอ่ะผมกล้าพูดแต่ด่าหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ค่อยกล้าเพราะวันหน้าเราอาจจะเป็นเองก็ได้แต่แนะนำ นำเสนอ ให้ข้อมูลได้แต่จะไปว่าไปด่าไปเกี่ยวกาดไปสั่งสอนแบบใช้อารมณ์ บอกตามตรงไม่ค่อยกล้าเพราะว่า เราคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นเหมือนเราหลงว่าตัวเองว่าเราทำได้แล้ว เราถึงไป เกี่ยวกาดคนอื่นแต่ถ้าเราทำได้แล้วเราต้องสงสารคนที่ยังทำไม่ได้ต้องพูดเขาดีๆ ไม่ใช่ไปใช้อารมณ์เหมือน ผู้ที่มีอำนาจในหน่วยงานต่างๆเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายบางครั้งใช้อารมณ์ จนลูกน้องนี่ตัวสั่นขวัญแหวนจะเข้าหาเจ้านายทีนึง ก็โอ้โห ท่องนะโมไม่รู้กี่จบ <laughs> ขอคุณพระคุณเจ้าช่วยอย่างนั้นก็ไม่ไหวถ้าท่านเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ ท่านอาจจะไม่รู้ตัวแต่บางทีผู้ที่อยู่เป็นผู้น้อย ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาอึดอัด แต่ถ้าทำให้เขาอึดอัดเนี่ย เหมือนเขาตกนรกทั้งเป็น ถามว่าชีวิตท่านจะเจริญไหมมีแต่แรงเสียด ต่อว่ามีแต่แรงสาปแช่งแต่ท่านเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยลูกน้องเข้าใกล้ก็โอ้อยากจะเข้าใกล้เจ้านายเจ้านายมีรู้สึกว่ามีราศีมีเสน่ห์เข้าใกล้แล้วอบอุ่นนะไม่ใช่เข้าใกล้แล้วมัน เสียงดุหน้าเหมือนยักษ์เงี้ยใครจะอยากเข้าใกล้ อันนี้พูดไปถึงครอบครัวสถาบันครอบครัวด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันสามีกลับมานี่ยิ้มแย้มแจ่มใสสามีก็อยากจะเข้าบ้านทำมาแล้วหน้าบึ้งตึง เรื่อง ประชดประชันบอกสามีบอกอยู่นอกบ้านสบายใจความไม่อยากจะกลับเร็วนะครับแล้วก็ ไม่อยากจะอยู่บ้านอยู่แล้วมันร้อนบอกมันอึดอัดไปอยู่ข้างนอกสบายใจกว่าเนี่ยเป็นบางครั้งนี่คน สังคมจะดี สภาพครอบครัวจะดีมันก็อยู่ที่ผู้ร่วมอยู่ร่วมกันนะฮะ ถ้าอยู่แล้วมีความสุขคุยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยมีอะไรผิดก็ให้อภัยกันไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ทำให้บรรยากาศมันดีนะครับแต่ถ้าเราอยู่แล้ว อะไรก็นิดหน่อยก็ไม่ยอม บางคนบอกเขาบอกว่าคิดเล็กคิดน้อย คิดเล็กคิดน้อยจริงๆครับไอ้เรื่องเล็กๆก็คิดเรื่องนิดๆหน่อยๆก็คิดเขาบอกคิดเล็กคิดน้อยทำให้เป็นเรื่องใหญ่คิดเล็กคิดน้อยทำให้ วุ่นวายทำให้ บรรยากาศเสียนะครับผมก็กำลังฝึกอยู่ฮะกำลังฝึกอยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งหรือว่า ทำได้ดีแต่ว่าก็ กำลังฝึกและรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาสังคมเป็นปัญหา รอบข้างถ้าเราฝึกและทำพร้อมไปด้วยกันเนี่ย มันก็จะดีอ่ะสังคมก็จะน่าอยู่ ผู้ร่วมงานก็มาเห็นเจ้านายก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ต้องไปท่องนะโมอย่างที่ว่าไม่ต้องไปขอพระขอเจ้าโอ้ยเข้าพบเจ้านายแล้วจะโดนอะไรอีกงานนี้ เข้าเจ้านายอารมณ์ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพยายามแก้ไขนะตั้งใจนะ ลูกน้องก็มีกำลังใจนะครับ มีกำลังใจขึ้นมาปุ๊บงานก็ดีแต่ทำให้ลูกน้องหดหู่ว่าอีกแล้วเดี๋ยวก็อะไรผิดนิดหน่อยก็ใช้อารมณ์ ลูกน้องจะทำอะไรก็กล้ากลัวตัวสั่นเลยเดี๋ยวทำแล้วจะถูกใจเจ้านายหรือเปล่าทำแล้วเจ้านายจะด่าอีกหรือเปล่านะครับ ก็มีสมัยก่อนนะ มีโจเหวินอ๋อง เป็นฮ่องเต้เป็นผู้ตัดสินฟาร์มที่ประเทศจีนนะ ก็ใช้อารมณ์ตัดสินนะเวลานักโทษเข้ามาเนี่ย ก็ใช้วาจาดุดันใช้หน้าตาขึงขังกระแทกโต๊ะทุบโต๊ะจน ผู้ต้องหาเนี่ยทั้งคนทั้งผิดทั้งไม่ผิดเนี่ยตัวสั่นกันหมดตวาดขู่เข็นคนที่ไม่ผิดก็ต้องยอมรับ นะครับเพราะว่าโดนทั้ง วาจาเสียงดังดุโดนทั้ง อะไรเขาเรียกว่าใช้บทลงโทษรุนแรง คนไม่ ผิดก็ต้องยอมเพราะว่ามันเจ็บนะครับแล้วก็รำคาญเสียงด่าเสียงดุดันก็สุดท้ายก็ ตัดสินคนผิดคนถูกคนไม่ผิดก็เป็นผิดคนถูกก็โดน ข้อหาโดน เรียกว่าโดนลงโทษ จนมีขุนนางคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆแต่ก็เห็นบรรยากาศอย่างนี้มาตลอดการกระทำของโจเหวินอ๋องเนี่ย แล้วรู้สึกไม่สบายใจ จะบอกก็กลัวโดนดุตอนแรกๆตอนสุดท้ายตัดสินใจบอกถ้าอย่างนี้เนี่ยคนดีถูกปักปั๊มเนี่ยทนไม่ไหว ก็เลยไปโขกพื้นวันหนึ่งก็มาโขกขอรายงาน กับท่านโจหวนอ๋องเนี่ยว่า ผู้น้อยเนี่ยทนเห็นพฤติกรรมของท่านเนี่ย มานานแล้วถ้าทนไม่ไหวแล้วเนี่ยคนไม่ผิดก็เป็นต้องผิดเนี่ยเพราะอารมณ์เกรี้ยวกราดของท่านเนี่ย ถ้าท่านไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย วันหน้าเนี่ยประเทศนี้เมืองนี้ ก็ ทำให้คนเนี่ยถูกเป็นผิด อย่างเงี้ย ท่านทนไม่ไหวกับการกระทำ คนที่ดีๆก็ทงถูกลงโทษ ก็ทนไม่ไหวก็โขกพื้นแบบ กล้ารายงานจนท่านโจหวนอ๋องเนี่ย ต้องกลับไปคิด เอาคำพูดของขุนนางเนี่ยเอาไปคิด แล้วก็เลยเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ว่าเราต้องตัดสินความโดยด้วยเหตุด้วยผล แล้ว ไพร่ฟ้าประชาชนเนี่ยชาวบ้านถึงจะได้เป็นที่อะไรแบบที่ พึ่งพาได้ที่หวัง เป็น ที่ให้ชาวบ้านได้เป็นที่พึ่งพูดง่ายๆถ้าเป็นอย่างนี้นะชาวบ้านอกสั่นขวัญแขวนนี่ เข้ามายังไม่ทันพูดนี่รู้ประวัติอีกกับตัวสั่นแล้วอย่างนี้ครับเหมือนกันครับสังคมทุกวันนี้เนี่ยผมค่อยๆคิดแล้วก็เอามาพูดนะครับเอามาพูดให้ฟังว่า เรา น่าจะเอาข้อคิด ถ้าคนผู้ใหญ่อาจจะได้ เจอสภาพแบบนี้ ไม่รู้ตัวเองหรือลูกน้องที่ได้เจอสภาพแบบนี้ ถ้าพูดออกไปแล้วไปโดนใจหรือไปตรงใครก็ขออนุโมทนาถ้าท่านได้ ฟังแล้ว ได้เห็น ภาพแล้วก็ ที่จะเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองได้มีคนรัก ถ้าเปลี่ยนปุ๊บลูกน้องจากเกลียดก็เป็นรักจาก ไม่มีเพื่อน ไม่มีบริวารบริวารก็จะมานะครับ ไม่มีใครหรอกที่อารมณ์โกรธที่โมโหเจ้าอารมณ์แล้วคนจะเข้าใกล้บริวารหนีหมด ภูตผีปีศาจเทวดายังกลัวยังไม่เข้าใกล้เลยครับยังกลัวเลย อย่าว่าแต่คนเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราก็มานั่งคุย ค่าเวลาความจริงแล้วมันก็มีงาน แต่ มันก็อย่างว่าเนาะเรา เคร่งเครียด ทำแต่ ผลประโยชน์ส่วนตน มันก็ถึงเวลาก็ไม่มีอะไรฝากไว้ผมก็เลยว่า ฝากคลิปวันละคลิปสองคลิปหรือหลายๆวันคลิป ผมว่าน่าจะดีนะครับก็เลยคิดแล้วก็ทำครับเพราะสถานีไม่มีการอะไรนะเขาเรียกว่า ไม่เหมือนโทรทัศน์ช่องใหญ่ๆต้องมีการกลั่นกรองจะออกอากาศนะครับ มันก็เลยไปจัดรายการไม่ได้ เลยต้องมา ขอความเมตตาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จาก YouTube จาก Google นะครับ คนที่ทำอะไรเนี่ย บางครั้งไม่กล้าทำก็เลยไม่ ได้ เป็นประโยชน์กับสังคมครับ ผมก็เหมือนกับว่า กล้าได้กล้าเสียในสิ่งที่ ไม่ดียัง กล้ามาแล้ว แล้วสิ่งที่ดีจะไม่กล้าได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็เสี่ยงความเป็นความตายคึกคะนองตามภาษาวัยรุ่น ก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาแล้ว แต่เรื่อง ที่จะแสดงออกที่จะให้กำลังใจคน จะให้ข้อมูลคน เราไม่กล้าทำได้อย่างไร ชีวิตกายสังขาร จากแม่จากพ่อ เอาไปสัมภเลเทเมาเอาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย คึกคะนอง แต่เอาชีวิตสังกายสังขารนี้มาทำประโยชน์ไม่ดีเลยครับ